เออมานั่งพักร่มค่ะเพื่อนๆ <laughs> เห็นแม่อะไรคะ นั่งพักร่มกันค่ะ ก็เจอ เออ เดี๋ยวถ้าถุงมือขาดแล้วจะทำไงดีอะเราอะ ดูสิคะเพื่อนๆ ได้เยอะแล้วค่ะ ความรักความรักเจ้าขา อยู่ๆก็มา ไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตา ทำให้รักพาในตามืดมัว มองอะไรเขาได้ไปทั่ว ดูจิตใจ วิวไหวเต้นรัว คงจากดอกบัว คิดกลัวเสียเมื่อไร อุ๊ย เยอะนะคะเพื่อนๆจ๋า ให้ดูได้เลยเพื่อนๆ ดูสินี่ค่ะ เพียงพบหน้าตาสบตา ทำให้รักพา ในตามืดมัว มองอะไรเขาดีไปทั่ว เก็บเพลินดูนะเพื่อนๆนะไม่อยากกลับบ้านด้วยแล้วยิ่งอยู่ในร่มเนี่ยมันเย็น อากาศเย็น ดูสิ เนี่ยอากาศเย็น ก็สนุกดี อยู่เยอรมันก็สนุกดี ไม่ได้เก็บเห็ดก็เก็บเบาเบาเบาเบีย <laughs> เบาเบีย อาทิตย์ไม่ได้ถ่ายให้เจอแล้วก็ มั่วตัวไปถึงไหนก็ไม่รู้ กล้องไม่ส่องให้ถึงลูกเบาเบียเลยอะ ถุงมือก็ขาด มันเกี่ยวค่ะ หนามทั้งนั้นเลยค่ะ หนามเยอะ หนาม เพื่อนๆให้ดู ดูสิคะหอยค่ะ อ้าวเขาม้วนตัวเก็บแล้วค่ะเมื่อกี้เขาดึงตัวออกมา เยอะเลย เฮ้ย ดูสิเพื่อนๆ ให้ดูค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆ ก็นี่ค่ะเพื่อนๆมาเร็วค่ะเพื่อนๆมาช่วยกันเก็บ มาค่ะมาค่ะ มาเจ็บมาเก็บกันค่ะ มาสิคะ ร่วงค่ะ อืม เยอะค่ะ นี่ เก็บมือเดียวนะคะเพื่อนๆ เก็บมือเดียวค่ะ นี่ค่ะ เก็บมือเดียวค่ะ ลูกใหญ่ค่ะ อันนี้ลูกใหญ่ค่ะ ว้ายร่วงค่ะ อยู่ไหน อยู่ไหน นี่ไง นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ย